เสี่ยงพอหรือยังกับการซื้อขายในกลุ่มนะครับ จ่ายเงินแล้วไม่ได้ของ ส่งของแล้วไม่ได้เงิน จะใช้กลางก็ต้องรอ ปัญหาที่จะหมดไปก็คือ safezone.co นั้นแพลตฟอร์มตัวกลางซื้อขายออนไลน์ที่มีระบบคุ้มครองการชำระเงินแบบ Escrow นะครับ ระบบจะปล่อยเงินให้ผู้ขายเมื่อผู้ซื้อได้ยืนยันได้รับสินค้าแล้ว ง่ายๆ ไม่เกิน 5 นาทีเท่านั้นสำหรับแอดมินกลุ่มซื้อขายต่างๆ สตรีมเมอร์ ครีเอเตอร์สามารถสมัครโปรแกรม Safe Partner เพื่อรับรายได้และร่วมสร้าง community ที่ปลอดภัยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยเติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆ ได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Sword of Justice นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาแชร์จุดวิธีถ่ายรูปนะครับวิวทิวทัศน์นะครับ เพื่อปลดล็อกชุดนี้นะครับ ทางโบราณลมตะวันตกนะครับ แต่มีไม่แน่ใจว่ามันมีของรางวัลชุดอื่นอีกหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆได้ชุดนี้แน่นอนนะครับ วิธีการหานะครับ ก็คือให้เพื่อนๆกดขวาบนก่อนเลย แล้วก็กดคำว่าบันทึกก่อนเลยครับ เช็คเรากดคำว่าร่องรอยครับ กดคำสั่งซ้ายสุดเลยครับ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมาคำว่าแสงเงาเลือนรางครับ แล้วก็เลื่อนคำว่าปลดเงาเห็นนะ อันนี้คือทิวทัศน์แห่งยุทธภพนะครับ ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปทั้งหมดเลย เดี๋ยวมีจะแชร์จุดให้นะ ของรางวัลเราสามารถกดตรงนี้ได้ แต่ว่าของหมีมันยังขึ้นขั้นหนึ่งมันยังไม่ถึงชุดไง เดี๋ยวหมีขึ้นรูปให้ดูนะครับ ว่ามันมีชุดจริงนะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้น พิกัดทั้งหมดนะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไปเดินหาเองก็มันไม่มีเบาะแสอะไรเลยครับ ต้องไปหาเองยากนะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเครดิตคนลงรูปให้นะครับ เป็น ผู้หญิงครับ แต่ว่าเป็นชื่อจีนนะ ก็ไม่มีอ่านไม่ออกขออภัยนะ เอาไปว่าลงเครดิตให้นะครับ ก็เผื่อใครที่ไม่ได้เข้าบอร์ด หรือว่าอาจจะแบบพยายามหาจุดถ่ายสำหรับสาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็สามารถที่จะ ไปตามพิกัดได้เลยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนเอาเปี้ยนจริงก่อนเลยครับ 1184886 ก็คือจุดที่หมีอยู่นะครับ จุดนี้เลย แต่เพื่อนๆไปเดินหาเองได้นะครับ นี่ เนี่ยจุดหมีนะครับ นี่เพื่อนๆพิมพ์ วิธีพิมพ์พิกัดคือซ้ายล่างเพื่อนเห็นคำว่าเปี้ยนจริงไหมครับ search ชื่อเมืองไปก่อน อันนี้ที่หมีขึ้นคือเปี้ยนจริงก่อนเลย แล้วก็พิมพ์ครับ 1186886 แค่นี้ครับ เนี่ยเขาจะมาจุดหมีนะครับ แล้วก็มาตรงกลางตรงนี้ แต่ว่าหมีสำรวจไปแล้ว เดี๋ยวหมีขออนุญาตพาไปจุดอื่นนะครับ ที่เปี้ยนจริงก่อนเลยประมาณ10กว่าจุดนะครับ ยอมใจคนเดินหาจริงๆเนาะ 1047 1055 ขอพาไปสัก2จุดแล้วกัน เสร็จแล้วเรากดตกลงไปเลยครับ นี่นะมันจะขึ้นมาตรงสะพานลุงนั่นเองนะครับ เราก็วาร์ปไปสะพานลุงเลย ประมาณนี้นะครับ วาร์ปมาแล้ว นี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ เนี่ย แล้วใครจะไปรู้ใช่ไหม ใครจะไปทราบเนี่ยครับ จุดอยู่ตรงเห็นไหม เวลาเรามาเสร็จเนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆรูปนกตัวขาวๆเนี่ยครับ เอ๊ะ มันรูปนกหรือเปล่า หรือว่ารูปอะไรวะเนี่ย อ๋อ มันเป็นรูปเหมือนกระดาษแล้วก็มีปากกาครับ ประมาณนี้นะ เราก็กดคำว่าสะสมแล้วนะ เราก็จะสามารถถ่ายรูปได้แล้ว ซึ่งรูปวิวทิวทัศน์พวกนี้ก็สวยงามมากนะ มันเป็นแบบ ทำ texture ตรงนี้มาสวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะปลดล็อกนะครับ อีกอันหนึ่งเห็นไหม เดี๋ยวมีขออนุญาตพาไปสัก2จุดแล้วกันเนาะ 934 914 เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไป มีขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะ เพื่อนๆที่แบบว่า ก็สามารถที่ ถ้าเกิดจะทำก็สามารถกดหยุดได้ครับ 934 914 อ่ะ อยู่ไหนครับเนี่ย อ๋อ อยู่ใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกันเองเหรอ โอเคครับ ดีเลย เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวนะ มันอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ โอเค อยู่ตรงนั้น ไป ไปดีกว่าครับ ใกล้ๆ มาเสร็จแล้วก็ไปตรงไปเลยครับ เครื่องหมายจุด จู้จู้ อ้าว นี่มันบ้านพี่เรา อ๋อ อันนี้หมีเคยสำรวจไปแล้วครับ อันนี้จุด ของรุ่นพี่เราอู่ฉิงนะครับ ตรงเนี้ยส่วนใหญ่จะสำรวจกันแล้ว อันนี้จบไปในส่วนจุดที่4นะครับ เราต่อไปขออีกจุดหนึ่งแล้วเดี๋ยวพอแล้วครับ 842 เผื่อใครว่างก็สามารถจัดได้นะ แล้วก็ได้ชุดฟรีเด้อ 842 937 เอ้ย 842 937 โอเค ใกล้ๆกันเองครับ จริงๆนี่อันนี้หมีบินไปก็ได้นะ <chuckles> จุดมันอยู่ตรงนี้ครับ นี่เห็นนะ มันก็จะเป็นคล้ายๆเป็นตัวหนังสือนะ เพื่อนๆก็กดคำว่าสะสม ก็ประมาณเช่นนี้แหละครับ เดี๋ยวขออีกจุดหนึ่งแล้วกัน รู้สึกมันเร็วไปนะ จริงๆนะ 1 ชั่วโมงถ้าเกิดมีจุดแบบนี้ วิ่งกดวิ่งกดแป๊บเดียวก็ได้นะครับ 1 0 0 5 อ่ะ 754 โอ้โห อยู่นู่นเลย โอเคครับ วาร์ปไปเลยครับ เนี่ยครับอ๋อตรงนี้หมีเคยสำรวจแล้วหมีจำได้เลยเนี่ยตรงนี้เคยสำรวจแล้วเคยมาทำ quest นะครับอ่ะก็ประมาณนี้แหละครับก็อย่าลืมสำรวจทุกจุดนะครับคือสำรวจจุดเนี่ยมันจะมีที่ไหนบ้างใช่ไหมครับมีหมู่บ้านเปี้ยนจิงหมู่บ้านเถาซีนะครับหมู่บ้านเขาซันซิงนะครับ เมืองชื่อโฉหางโจวด่านเยี่ยนเหมินนะครับแล้วก็ชายแดนซ่งแล้วก็เมือง สางโชก็เรียกได้ว่ามีจุดถ่ายรูปทุกเมืองเลยนะครับประมาณนี้อ่ะก็ขอให้คนเล่นเกม Sword of Justice อย่างมีความสุขนะครับก็เผื่อจะมีประโยชน์กับผู้เล่นแล้วกันเพราะว่าถ้าจะเดินหาเองคงยากมากครับแล้วก็หลายคนคงอาจจะบางคนก็คงไม่ได้เข้าบอร์ดด้วยก็คง